อ่ะครับมาดูต่อในข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือเพิ่มรูปภาพเข้าไป แต่ตรงนี้จะเป็นรูปตัวเองสถานที่ที่ตัวเองชอบไปเที่ยวนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มที่ชอบดื่มนะครับ แล้วมีกำหนดคุณสมบัติดังนี้ ตามคอลัมน์มีความสูงของรูปภาพความกว้างตามนี้ สีตามที่ชอบนะครับ เป็นสีขอบขนาดนี้ ข้อความสีแดงจากกึ่งกลางของรูปภาพประมาณนี้นะครับ ก็มาเริ่มเลยนะครับ ก็ พอเราก็ทำการ save as ตัวนี้แก้ไขให้เป็นชื่อไฟล์ที่ที่โจทย์กำหนดก็คือ นะครับ test img นะครับ แล้วก็ style สี่นะครับ ผมก็ save as ไปในไฟล์ save as นะครับ T S T E S T I M G อ่า save นะครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น save as style หมายเลขสิบนะครับ โอเค อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ไม่งั้นข้อความไม่ได้ โอเค save พอรันดูมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ลบออกปุ๊บนะครับรันในโฟลเดอร์นี้แล้วก็เมาส์คลิกเอาเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น test image ก็จะเป็นตัวนี้ อ่าเราเปลี่ยนก่อนข้อความเป็นสีแดง นะครับ สีแดง red ใช่ไหมครับตัวนี้ save run ดูครับ ได้ละนะครับเรียบร้อยทีนี้ก็ใส่รูปภาพ รูปภาพก็ img นะครับ img อันนี้รูปตัวเองนะครับ ก็ใส่ สถานที่ท่องเที่ยวที่ชอบนะครับ ก็ไป Google นะครับ แล้วก็ Google ทะเล Google ทะเล ค้นรูปภาพ คราวนี้ก็ copy ไปเลยนะครับ บันทึกเป็นรูปได้ไหม ได้นะครับ ก็เซฟไปเป็น S เฉยๆก็ได้อ่ะ อเมริกาโน่ โน่ส้ม อ่า โอเค save เออ อ่ะจะเซฟรูปภาพครับทีนี้ นี่ก็จะเป็น img นะครับ ก็เป็น s จุดใช่ไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกัน เซฟไป run ดูครับ ก็จะเป็นนี้รูปภาพก็จะใหญ่เล็กไปประมาณกันไป เราก็มาปรับขนาดรูปภาพ อันนี้ก็จะมีแท็กที่เรายังไม่ได้แก้คือ image มันอยู่ในบล็อก class box โอเค ก็จะเป็น เอาความสูงก่อนความกว้างก่อนวิ ผมมาเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เซฟไปลองดูครับ มันจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามตารางนะครับตามคอลัมน์ของมัน แล้วก็ปรับความสูงให้ พอดีก็จะเป็น high ความสูงสัก สี่ สามร้อยห้าสิบ พิกเซล เซฟเราก็จะได้รูปภาพมีขนาดเท่ากัน นะครับ เว้นขอบหน่อยมันนะครับ margin สัก สิบ พิกเซล นะครับเซฟ โอเค ทีนี้ run ดูนะครับก็จะเป็นนี้แต่ทีนี้ขอบระหว่าง รูปภาพมันชิดกันหมดเราก็ต้องมาตั้งนะครับ ตัวนี้กล่องนี้จะเป็นกล่อง div ทั้งสามกล่องนะครับสังเกตจากตรงนี้ นะครับ div นะครับ นะครับเราต้องมาเขียน div ตัวนี้ด้วยอีกอันหนึ่งนะครับก็คือ tag div นะครับผมก็ใส่ padding นะครับ ถ้าต้องการให้มันห่างจากกันมากก็สักยี่สิบก็ได้พิกเซลนะครับ เซฟไป refresh ดูครับก็จะได้แล้ว ทีนี้ สั่งขอบให้รูปภาพให้มันมนๆนิดนึงก็จะเป็น อยู่ตรงนี้นะครับ border radius นะครับใส่สัก สิบห้าพิกเซลก็ได้นะครับ ไปดูดีครับขอบมนไหมนะครับมนนิดนึง เขียนต่อตรงนี้ก็จะเป็นใส่ขอบให้มันเป็นสีแดงนะครับหรือสีเขียวก็ว่าไป border สัก สี่พิกเซล solid นะครับแล้วก็ ขอบสี แล้ว green ตัวนี้แล้วกัน save ไป run ดูครับก็จะได้ปึ๊บ เป็นขอบซึ่งก็จะได้ตามโจทย์นะฮะในนี้ รูปภาพต้องการเล็กลงก็ไปปรับรูปภาพเล็กลงนะครับตัวนี้ โอเคเราก็จะได้ตามนี้แล้วเรียบร้อยครับ